สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ ลักษณะการทำคลิปของนางแมจะออกมาแบบเดิมๆซ้ำๆ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ นางแมขอเน้นข้อมูลความจริงที่ได้จากท่านสมาชิกนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ เพื่อให้มีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ มาดูความฝันกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันว่าขับรถไปกับหลาน แล้วได้จอดรถไว้เพื่อจะซื้อของหวาน ท่านเดินไปซื้อ จากนั้นเพื่อนเดินตามมาบอกว่าตำรวจล็อกล้อด้านคนขับ รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน 5917 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเขาประกาศรางวัล เห็นรางวัลเลขท้าย 2 ตัวน่าจะเป็น 89 หรือว่า 69 ส่วนเลขท้ายรางวัลที่ 1 จำได้คือ 281 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเล่นน้ำอยู่ในคลอง แล้วเห็นศพลอยน้ำมา 2 ศพ จากนั้นยังได้ยินเสียงคนพูดบอกตัวเลข 56 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันว่าขับรถไปงานศพแล้วรถหาย เจ้าภาพเขาแจกปฏิทินราคา 70 บาท ซึ่งอายุของคนที่เสียชีวิตที่ท่านจะไปงานศพ เขาอายุ 79 ปี ฝันต่อมานะคะ ฝันที่สองฝันว่าฟังการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่ 1 ที่ออกในฝัน ท่านได้ยินหมายเลข 666 และ 666 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเกี่ยวกับคุณพ่อสองครั้ง แรกฝันเห็นคุณพ่อคอขาดเสียชีวิต ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลย แล้วฝันที่สองฝันเห็นคุณพ่อนอนป่วย แล้วคุณย่าบอกคุณพ่อเสียชีวิต ท่านจึงเดินออกมาดู แต่เห็นคุณพ่อกลับฟื้นขึ้นมา ความจริงคุณพ่อของท่านยังสบายดี ท่านเกิดวันที่ 9 เดือน 12 พ.ศ. 2511 อายุ 56 ปี อันที่ฝันถึงคุณพ่ออยู่ปัจจุบันเลขที่ 8 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าบ้านพัง ตำรวจมาที่บ้านเยอะมากเลย บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 29 หมู่ 4 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันรางวัลเลขท้ายรางวัลที่ 1 คือ 049 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 35 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองนั่งใส่บาตรพระอยู่ที่หน้าร้าน แล้วเห็นตัวเลขลางๆสีแดง น่าจะเป็น 63 ตัวที่จำได้ชัดมากๆ ชัดเจน จะเป็นหมายเลข 6 อยู่ที่ร้านของท่านเลขที่ 2/10 หมู่ 3 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นตัวเลข 2 ชุด คือ 240 และ 241 ตัวเลขชัดมากที่สุดจะเป็นหมายเลข 241 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นบ้านหลังเก่า ฝันว่าได้ไปกินเลี้ยงที่บ้านหลังเก่าอีกด้วย บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 95/6 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าพี่ขับรถชนคนเสียชีวิต พี่ที่ฝันถึงเขาอายุ 27 ปี รถที่เขาขับคือทะเบียน 975 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นผู้ชายคนแก่เขาป่วย ข้างๆตัวเขามีอ้วกมีหนอง แล้วสักพักเขาก็เสียชีวิตในฝัน ท่านเห็นพระมาหลายรูปมากเลย แล้วต่อจากนั้นภาพตัดมาที่ท่านเดินไปที่บ่อน้ำ เห็นมีกุ้งเยอะมาก และได้จับกุ้งในฝันอีกด้วย คนที่ท่านฝันถึงเขาเสียชีวิตแล้วเมื่ออายุ 73 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 89 หมู่ 5 ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลที่ถูกในฝันเห็นเลขท้ายคือ 159 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้รีโนเวทบ้านใหม่ ท่านฝันถึงเลขที่ 59/14 ฝันต่อมานะคะ สมาชิกสองท่านฝันตัวเลขคล้ายกันค่ะ ท่านแรกผู้ชายฝันว่าน้องสะใภ้ถูกเลข 2 ตัว 15 ใบแดง ที่สองเก็บตกความฝันตั้งแต่คืนวันเสาร์ เขาฝันว่ามีคนทำรถมอเตอร์ไซค์ของเขาล้ม ในฝันโมโหมากเลย รถที่ท่านฝันถึงไม่แน่ใจ ปัจจุบันท่านผู้ฝันมีรถสองคัน ทะเบียน 2355 และ 3515 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันคืนวันพระที่ผ่านมา ฝันว่ามีคนถามอายุเท่าไหร่ ท่านตอบเขาไปในฝันอายุ 53 ปี แต่ความจริงแล้วปัจจุบันท่านผู้ฝันอายุ 41 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าวันที่ 16 นี้จะออกหมายเลข 635 ในฝันเห็นเป็นตัวเลขสีแดง แล้วยังได้ยินเสียงเขากระซิบบอกว่าตัวเลข 9 และเลข 6 เป็นตัวเดียวกันนะ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถหาย หารถอยู่ที่ลานจอดแต่หาไม่เจอ สักพักยังเห็นว่ามีคนเขามีอะไรกันอยู่ที่ลานจอดรถหลายคู่มากๆเลย รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน 4196 ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนส่งธูปมาให้ แล้วท่านนำธูปจุ่มน้ำทำให้เกิดเป็นตัวเลข 174 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่นำมาเสนอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้โชคดีมีความสุขตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ